Nissan np สามร้อย navara สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบสี่ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กระบะ cab เปิดได้สภาพสวยมากๆ มือแรกไมล์แท้วิ่งแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ แม็กลายสวยติดฟิล์มดำเรียบร้อย ประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ เป็นรถกระบะสภาพป้ายแดงที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ สวยจัดเลยค่ะคันนี้ รับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีเต็มเลยค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก เครื่องเสียง Standard เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี เลขไมล์แท้ค่ะ สะดวกสบายในการเข้าออกมากๆเลยค่ะ ด้วย cab เปิดได้ค่ะ มีแอร์ตอนหลังอีกต่างหากนะคะ คันนี้เย็นทั่วถึงเลยค่ะ น่าใช้ค่ะ สภาพดียังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ กระบะหลังกว้างขนของได้เยอะเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ